ครับผมวันนี้ก็ อันนี้อยู่นะครับ แอนฝากปิดไอ้เพลงแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อันนี้นะผม นี่ก็ช่วยกัน เทปูนนะครับไม่ใช่ครับไอเตรียมที่จะเทปูนนะครับปรับทรายนิดนึงนะครับ อันนี้จะอยู่ในยุคสร้างนะครับยุคสร้างนะ ช่วงนี้จะไลฟ์สดใน ช่อง TikTok นะครับไปติดตามได้ สองทุ่มครึ่ง นะครับช่อง TikTok นะครับผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ช่องนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ เตรียมครับเตรียมที่จะเทพื้นพรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้นะ ถ้าเทพื้นพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณร่วมๆกับแสนนะครับ ก็เลยปรับดินปรับอะไรปรับทรายไว้นะครับ เพราะพื้นค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับ เนี่ยอันนี้ ดูนะครับ ยุคสร้างครับยุคสร้างนะปรับพื้นเลยปรับครับปรับนิดนึงให้มันเปินค่าปูนให้มันน้อยลงนะครับไม่งั้นค่าปูนกินบานเลย นะ คานไม่ต้องใส่ คานครับคาน คานไม่ต้องใส่นะ อันนี้ก็สร้างองค์ปู่ท้าวเวสสโนนะขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่เลยนะ อันนี้พี่ยักษ์นี่ทำงานแต่ไม่ผอมเลยครับอ้วนขึ้นนะครับ ดูแล คนที่ทำงานนึกว่าจะผอมไม่ใช่มันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับน่าจะแดกดีนะ ดูแล ตรงคานไม่ต้องใส่นะ ก็คือช่วย ต่อเอ็นนะครับอันนี้ก็กำลังทำกันอยู่นะครับตอนนี้ แดดล่มนะครับแดดล่ม เอาดิมึงไอ้เหี้ยก็เอามาเข้าทีมดิ มึงไล่มึงเข้าทีมเลยสัตว์ อันนี้นะครับก็ เข้าทีมครับแดดล่มลมแผ่วนะครับ นะคนเยอะนะครับไม่รู้ว่ากูอยู่หรือเปล่าคนเลยเยอะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย ดูนะครับก็ทำกันทุกวัน
หนูหมายถึงหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูหมายถึงตัวหนู
ดูครับอันนี้
หนูหมายถึงตัวหนู
นะครับ
เกี่ยวกับคนอื่นเลย
นี่ช่วยกันนะ
นี่อาจารย์อยู่หนูเลยมาทำ โอเคไหม
คือกูอยู่ไงมากันครับโอ้โหบานเลยนะไอ้เหี้ยนะหายไป2 วันนะครับนะ
ยังอะนี่
อายุยระวังไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพังเว้ยค่อยๆเว้ยไอ้เหี้ยนะยุ้ยเดี๋ยวสะดุดเว้ยชิบหายเดี๋ยวหน้าขมำไม่สัตว์ กูกลัวเหล็กยุบไอ้เหี้ยไม่ให้เดี๋ยวไอ้ชิบหาย เอา พรุ่งนี้ก็ตอนเช้านะครับเทแต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพไปดูแล้วกันนะครับสำหรับ งบประมาณนะครับในการเทครั้งนี้ก็เกือบ100,000 บาทนะครับสำหรับค่าปูนเฉยๆนะครับค่าปูนเฉยๆนะเพราะว่าหลายคิวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวจะทำต่อไปยันด้านหน้าเนี่ยนะครับจะรื้อห้องนี้ทิ้งนะครับห้องนี้ก็รื้อทิ้งแล้วก็ จะทำเป็น ส่วนเดียวกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับลานนี้จะเป็นลานพิธีทั้งหมดเลยนะครับในอนาคตนะครับ เราจะทำพิธีที่ลานนี้นะครับลานนี้นะแล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยนะครับก็จะตั้งขนาดใหญ่นะครับ นะขนาดใหญ่เลยนะครับง่ายๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับนะบางปลาฝนตกมากมากครับโอเคครับบางปลาฝนตกหนักนะครับผมนะวันนี้ไลฟ์สดช่อง TikTok นะครับก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับ ติดตามได้นะครับ นะ TikTok สองทุ่มครึ่งนะครับแต่วันนี้มาไลฟ์ช่อง Facebook ก่อนแล้วกันนะครับช่อง Facebook นะให้ดูนะครับในการก่อสร้างนะครับทรายก็เพิ่งมาลงนะครับเพื่อในการปรับพื้นนะเพื่อมันทำให้เปลืองปูนน้อยลงนะเพราะระดับมันยังไม่ได้นะครับก็เลยสั่งทรายมานะพรุ่งนี้ก็ เริ่มแล้วนะครับอีกขั้นตอนหนึ่ง step หนึ่งคือการเทปูนนะครับเทปูนก็หลักแสนนะครับร่วมบุญกันได้นะครับร่วมบุญกันได้นะครับใครที่ต้องการที่จะร่วมบุญเนี่ยนะครับถูกหวยอะไรต่างๆนะครับสามารถร่วมบุญได้เลยนะครับเพราะว่าใช้งบเยอะอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็ ช่วยกันในสำนักนะครับเป็นงาน thank you ยุคนี้คือยุคสร้างนะครับไม่ได้ยุคปาร์ตี้แล้วนะครับผมนะจะเห็นลูกศิษย์ผมเป็นหลาย gen นะครับ gen ยุคปาร์ตี้ก็หมดไปแล้วครับตอนนี้เป็น gen จับกัง gen กรรมกรนะครับผมนะตอนนี้นะ สร้างบ้างไม่สร้างบ้างนะครับผมนะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ก็ทำนะครับอันนี้แล้วช่วยกันนะ ก็จะได้เห็นนะครับ ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะไปใต้กันด้วยนะครับแก๊งนี้นะครับผมนะ จะเอาไปใต้ด้วยนะครับดูแล้วกันนะครับอันนี้นะช่วยกันนะครับในเจนสร้างนะครับจะอยู่กันประมาณนี้นะครับนะพรุ่งนี้ก็อีกแสนกว่าบาทนี่มันหลักแสนนะไม่เกือบแสนนะครับเกือบแสนนะครับผมว่าน่าจะเกือบหรือแสนหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องดูด้วยนะครับว่ามันจะเต็มขนาดไหนครับแต่ถ้าดูคำนวณแล้วน่าจะหลักแสนนะครับในการที่เทปูนขนาดนี้นะครับเทปูนลานนี้นะครับลานนี้เกือบแสนนะครับ นะคิดถึงอาจารย์ครับโอเคครับเตชะปัญโยแก่นลานะครับผมนะ ก็เขาเรียกว่าไม่มีเงินนะครับแต่ก็อาศัยแรงนะครับผมนะ ช่วยเป็นแรงได้นะครับลูกศิษย์ผมที่อยู่ใกล้ๆนะครับ บางคนก็ช่วยเป็นทรัพย์นะครับก็แล้วแต่นะครับในการสร้างบุญของแต่ละคนนะครับโอเคนะครับคืนนี้เจอกันช่อง TikTok ครับสวัสดี